สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับโคราชสืบสานตำนานขนมจีนประโดกจัดเทศกาลครั้งที่ 8 ยิ่งใหญ่โชว์วิถีชุมชนนะครับ ย้อนรอยกว่า 200 ปีนะครับ บ้านกระโดกเป็นชื่อของหมู่บ้านตั้งอยู่ในตำบลหมื่นไวยอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมามีลักษณะภูมิประเทศตั้งอยู่บนเนินสูงคล้ายเกาะมีน้ำล้อมรอบโอบล้อมด้วยทุ่งนาเป็นถิ่นที่ตั้งอยู่เดิมของชนชาวภาคอีสาน ชื่อบ้านตามภาษาท้องถิ่นเรียกว่า บ้านป่าโดนคำว่าป่าโดนใช้เรียกบริเวณที่อุดมสมบูรณ์ ด้วยต้นกระโดนโคกกระโดนทุ่งและกระโดนหินหรือภาษากลางเรียกต้นกระโดนทุ่งว่าต้นจิกต่อมาก็เพี้ยนชื่อมาเป็นบ้านป่าโดก และเพี้ยนมาเป็นบ้านประโดกนะครับจนถึงปัจจุบัน ชาวบ้านประโดกนะครับนั้นมี รากเหง้าเก่าแก่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 โดยใช้ภาษาโคราชติดต่อสื่อสารได้สืบทอดภูมิปัญญาการทำอาหารประจำท้องถิ่นมาจากบรรพบุรุษ คือขนมจีนประโดกมีเอกลักษณ์โดดเด่นการผลิตแต่ละขั้นตอนมีความประณีตพิถีพิถัน ทั้งเรื่องเครื่องปรุงวัตถุดิบ กรรมวิธีผลิต จะมีสูตรเฉพาะต่างจากขนมจีนน้ำยาทั่วไปคือเส้นขนมจีนประโดกเป็นสูตรโบราณแปรรูปจากแป้งข้าวเจ้าโดยนำ มาตำให้เหนียวแล้วนำมาโรยเป็นเส้นๆในน้ำเดือดๆทำเป็นเส้นขนมจีนปัจจุบันยังคงใช้กรรมวิธีแบบดั้งเดิมจึงมีรสชาติต่างจากขนมจีนแป้งสดนะครับ โดยเส้นจะเหนียวเนื้อนุ่มรสอมเปรี้ยวเล็กน้อยมีสีขาว ไม่มีกลิ่นแต่ไม่สามารถเก็บรักษาได้นานรวมทั้งมีต้นทุนที่สูงพอสมควรจึงจำเป็นต้องขายให้หมดภายในวันเดียว ส่วนน้ำยาสูตรโบราณนั้นใช้วิธีต้มพริกและใช้เนื้อปลาช่อน ปัจจุบันราคาต้นทุนปลาช่อนค่อนข้างสูงจึงปรับเปลี่ยนใช้เนื้อปลาดุกแทนแต่ก็ไม่ทำให้รสชาติต่างจากเนื้อปลาช่อนมากนัก หากเป็นเนื้อสัตว์เมนูเด็ดคือแกงไก่ชนิดแกงแดง ซึ่งใส่เลือดไก่พร้อมทั้งเครื่องในไก่ที่มีกึ๋น ตับผูกกับไส้ไก่เป็นพวงและยังมีตีนไก่ปีกไก่ทำให้แกงไก่ชนิดแกงแดงที่เป็นที่นิยมไม่แพ้น้ำยาปลาสามารถครองใจนักชิมจากทั่วสารทิศได้นะครับทำให้ขนมจีนบ้านประโดด เป็นผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปสร้างชื่อเสียงแก่เมืองโคราชนอกจากนี้ยังมีการใช้เทคโนโลยีปัจจุบันพัฒนาขนมจีนอบแห้งพร้อมน้ำยากึ่งสำเร็จรูปจัดบรรจุใส่แพ็ค ส่งไปขายต่างประเทศเป็นที่ชื่นชอบโดยเฉพาะกลุ่มผู้บริโภค ในประเทศสมาชิก สังคมอาเซียนนะครับนายวัชรินทร์ พัดเกาะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอบต.หมื่นไวยนะครับ ในภาพที่1นะครับสวมเสื้อสีชมพูเผยว่า เทศกาล ขนมจีนประโดดครั้งที่ 8 กำหนดจัดขึ้นวันที่ 2-6 ธันวาคม ใช้สถานที่โรงเรียนชุมชนบ้านประโดกนะครับ โคกไผ่ สถิตวิริยะคุณนะครับ ภายในงานเป็นรูปแบบกิจกรรม ถนนคนเดินมีการแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระราชกรณียกิจ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ร่วมจุดเทียนชัยถวายพระพร กิจกรรมพ่อดีเด่นและร่วมรับชมริ้วขบวนแห่ นำเสนอจุดเด่นแต่ละหมู่บ้าน การประกวดการออกร้าน ซุ้มขนมจีน 9 หมู่บ้าน นำเสนอเมนูขนมจีนหลากหลายรูปแบบไม่ซ้ำกัน การออกร้านสินค้าโอท็อป การออกร้านจำหน่ายขนมจีน ชมการแข่งขันจับเส้นขนมจีน การแข่งขันทำน้ำยาปลา การแข่งขันนวดแป้งลีลา การแข่งขันตำซั่วโคราช ประกวด จัดหาบขนมจีนลีลานะครับ การประกวดนางงามขนมจีน ถือเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน และส่งเสริมวิถีชุมชนชาวบ้านตำบลหมื่นไวย อีกทั้งยังมุ่งหวังให้เป็นงานประจำปีของท้องถิ่น ที่มีคนรู้จักไปทั่วสารทิศนะครับ คาดตลอดทั้ง 5 วันจะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ เข้าร่วมงานอย่างคับคั่งนะครับทำให้มีเงินหมุนเวียนสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นไม่ต่ำกว่า 10 ล้านบาทนะครับ